ล่างอย่างเดียวบ่ค่ะ
เฮาก็เน้นใส่ล่างอยู่คุงวดแล้วมื้อนึงนี่คิดว่าอยู่ในเลขนี่เลขห้านี่ถ้าขึ้นไปอยู่เทิงนี่จังได๋ก็เป็นสิบห้าเด้อ
อืม
อืมอยากมันขึ้นไปอยู่เทิงนะมันขึ้นไปเรื่อย
เออ
แค่นี้บ่
ซ้ำเนี่ย
แต่พ่อให้มาคือศูนย์ห้า
มัน เออให้ที่แรกให้ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดเขาบอกเอง
มันมาออกห้าศูนย์ ครับ
บาดมารุ่นนี่เลขนี่ขึ้นเป็นจังซี่เนาะเลขนี่มันก็เป็นหาอยู่ดอกก็บอกว่าเลขมันเป็นหาอยู่แล้วนะ แต่มันขึ้นไปอยู่เทิงมันสิบอกสิบห้าบ่
พ่อสมปองฉายายังพ่อฉายา <laughs> คือหัว
โอ้ตาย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 
ตายตายตายเอา
อืม
มันถูกอยู่เด้ล่ะ
ฉายาแม่พ่อ
ขาจับเรียกยังปีนท้องเอาว่าได้อยู่มุ้ยปัญญาเอาอยู่
ฉายาทุบหำ
มันปีนท้อง มันมันมันเป็นจังไหนคือว่าปีนท้องอีพอ
ปล่อยมันออกตัวกลับไปห้องเลย
โอ
ไปซื้อ้ตะโดนแล้วซื้อเรียกศูนย์ห้า
แสดงว่าออก
มื้อนั้นเขามาขายลอตเตอรี่อยู่นี่แล้วนี่
อืม
ของเขามันเป็นเจ็ดห้าสองบาท มันบ่แม่นเจ็ดนะเส้นเมื่อนั้นบ่เอาแม่นแล้วเส้นเขาบ่ถือเขาแล้วเขาไม่ซื้อเรียกลอตเตอรี่เขาบ่ถือเขา
ใช้อันเก่าของคุณพ่อนะ ของความมาอยู่
อยู่ในกระเป๋าครับอยู่ในกระเป๋า มีไหม
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดไว้ดอกเขียนไว้อยู่ไสบ่ล่ะ
ไม่ไม่มันเป็นกระดาษ กันเสร็จ
งวดคืองวดที่ผ่านมาให้ศูนย์หากับศูนย์แปดแม่นบ่จ้ามันออกหาศูนย์ ล่างอย่างเดียว
ก็บอกให้เน้นอยู่ให้เน้นอยู่เน้นเลขห้าละจน
เรา เราบ่พอใจเด้มันออกศูนย์ห้า
แล้วพ่อให้วิ่งตัวใดค่ะล่างงวดก่อน
วิ่งหากับแปดเน้นเลขห้าเด้อบอกนะ
ก็คือเลขวิ่งบ่พลาดอยู่แล้ว
เลข มันบ่เคยหลุดจักเทื่อเด้เลขเราบอกมันเบิดเบิดปีนี่มันบ่เคยหลุดมือจักเทื่อ
เบิดปีเลยตลอดปีตลอดชาติ
เอ อยากก็เลยมันสิหลุดมือไป
ว่าจังใดก็พ่อ
ไม่ยากอยู่แล้วมันสิหลุดออกไปเรื่อยซื่อๆนี่
ใส่นอทีนี้
บอกบอกอยู่คันผู้ใดได้มานี่เอามาบอกกับผมกูรถจนกูได้เสียผู้เดียวกันบ่มีนะบอกเขา
เอามาประกบวิ่งพ่อนะบ่
อืมเอามาประกอบเดียวกูถือรถบักหนึ่งหลังเคยมาอยู่นี่ละ ซื้อใช่ไหมซื้อใช่หากันกับแปดกูนี่มันก็ถือตัวเลย มันถือบ่ได้บัดเขาบ่ให้มันมันบ่ถือ โอ้เสียดายเนาะป้าเนาะเขาจะได้เขาบ่ได้
มาเทั้งบนเทั้งล่างเลยตอนนั้นสันพอเทั้งหาเทั้งแปด
มันมันเป็นจังซี่นะเพราะว่าก็จะได้ให้สิบห้าไป มันเป็นสงสัยอยู่เรื่องนะ มันจะขึ้นไปอยู่เรื่องนี้ คันมันขึ้นไปอยู่เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องรักมวยกันเลยนี่ มันเหมือนออกรักเดียวทั้งหมดทั้งรางเลย
วันนี้เฮ็ดไว้ไปพ่อ
บ่บ่เฮ็ดไว้เฮาก็ฮู้จักเพราะเฮาเฮ็ดไว้คุงวัดเฮาเคยเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดไว้ตลอด
ของไผ
เอางวดที่แล้วพ่อเอายกให้เพื่อนดูเนี่ย
เดี๋ยวปฏิเสธให้ก่อนนะ
ของ เบิกทรัพย์
นี่ว่าสองหางอยู่ออกพี่น้องเอ้ยกี่ไร่ครับเจ้าของก็ซื้อว่าสิ
ใจงวดก่อนพ่อป้าด
ให้เท่านี้น่ะ
ให้สองคู่เท่านี้แหละนี่งวดบ่มัน
ป้า
เพราะว่าบ่ถือว่าซั่นว่าศูนย์ห้า
ดโทษ
ห้าศูนย์เต็มๆแล้วว่าบ่ถือ
อือ
พอไปซื้อศูนย์ห้าบาทมันดอกห้าศูนย์ปีนออก
โอ้เราบ่ถือกเนาะ
เออ
บ่ถือแล้ว
บ่ถือบ่ถือ
โอ้เราว่าเราบ่ถือก
บ่ถือ
โอ้แต่ เอฟ ซี เพิ่นได้เด้อพ่อ
ได้อยู่ก็หูยาว่าผู้จะได้อยู่แล้วบอกอยู่ได้แล้วบอกด้วยว่ากลับเองเด้อว่ากลับบ่ได้นี่เรียก กลับจังน้อยหนึง
ให้ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดนะพ่อ
เจ้าของมัน กลับแม่นอยู่บ่
อ่าเอาเลย
ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดสองคู่เนาะ
อ่าพอแล้วพ่ออันนี้คืองวดเก่างวดก่อน
เอองวดก่อน
ค่ะ
มาเขียนมา
อืม
เดี๋ยวกูสิแก้
แยกว่าทางนี้เพิ่นเบิ่งน้องแน่พ่อ
เอาไปทางนู้นเลยพ่อไปทางนู้นนะ
นี่นี่ข้างพี่ข้างพี่
สิแก้มันบ่ถือจักเที่ยบ่
อันนี้งวดก่อน
อันนี้งวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่
ตัวนี้ เฮ้ยงวดก่อนเด้อนี่เด้อว่างวดนี้เด้อ
ปาดป่านนี้ยังสิว่าเจ้าของบ่ถือกอยู่บ่พ่อ
บ่ได้จักถูบ่ได้จักบาทเสียเงินจนบ่
อืม
กันเราบ่ซื้อ
มีเงินจนจนเบิดมือแล้วไป
มัน มันปีนท้องแล้วอ่ะ
อืมมันปีนออกถ้ามันปีนออกบ่ได้หน่วยนี่
ป้าด
เอาบาดนี้งวดนี้เป็นจังไดพ่อบาดนี้
ปากกาใหม่
งวดนี้เลขวิ่งฟันตัวใดพ่อ
มันเป็น
เอาเฮ็ดให้รถเอา
เอาเอาสดสดเลยพ่อ เฮ็ดให้กันเบิ่งสดสดเล่ย
โอ้ เย
เออเอา
เฮ็ดจังได๋เอาบ่ได้จักเที่ยบ่วะ
อืม
เอาเบิ่งไปน้ำเขียนตามไปน้ำเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ที่ว่าไปจับบ่เด้อ
ครับ
ที่ว่าไปจับบ่ดิ
พ่อสมปองเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เฮ็ดเองทำเอง ลงทุนเอง
เฮ้ย เจ้าของเฮ็ดเจ้าของซื้อบ่อยู่นี่นี่
ครับ
เจ้าของซื้อแต่ศูนย์ห้าบ่ซื้อห้าศูนย์นะติพ่อ
ปวดดี ตัวนี้ว่าแม่นดอก
ฟังหังเปิดครับอืม
มื้อนึงได้บอกหมู่ได้ว่าเลขบ่มีหก ผู้ใดว่าเลขมีหกกับสี่มามาเล่นกับกูก็ได้บ่มีจักตัว
อืม
งวดนี้ได้บ่นี่พ่อ
งวดนี้มันมีสามนี่เลย มันมีสามนี่เลย
วันนี้เลขมีสาม
เออเลขมีสามแต่มันจะเป็นหลักใดในห้องนะ
ถ้าบ่มีสามแล้วพ่อ
แต่แต่ว่าแต่ว่าเลขหกนี่ เลขหกนี่ บ่บ่เท่าใดหรอก แต่ว่าเลขสามนี่ละตัวนี้ละ
เลขสาม
ต้องมีสามใช่ไหม
อืม
มาให้เห็นแน่นอน ถ้าบ่มีสามให้เฮ็ดหยังพอ
เออ
คือเก่า
คือเก่าคือเก่ามันหยังลูกลืม
อืมเบิดกูยัง
มัน
หมดเมี่ยง
อืมเบิดเมียงมัน
หมดเมี่ยง
อืม
โอ้
บอกเลยว่าเลขมันมีสามเลข
ให้ทุบอีหยังก่อน
ทุบหวดเบิดกูยัง
เรา
<laughs>
ว่าระบู
ฟังเอาแล้วพี่น้อง
บ่ระบ่ระบุได้แต่ว่า
เอาก่อนมาถูบเล็บ
คือเอาเอง
ขึ้นเอาเอง
อืมคือเอาเอง
คือตัวเอง
จังไดมันก็บ่หนีดอกเลข
อยากทุบหมองใดเรียกเอาบ่พ่อ
เรียกเอาเลยวันที่แปดที่เก้านี่ละสองมื้อนี่ละที่รู้จักได้ว่ามันสิอยู่มันจะมาแจมอยู่บนนี่ละนี่มีเลขบนแจมอยู่เฮาก็ยังบ่ได้ว่าเลขสามห้าเทียมันปีนก็ได้คือบ่หนึ่งนี่
เขียนตัวใหญ่ๆแน่น้องวิว ให้เล่า
มันปีนได้เด้
มันสีแดง
มันมันอาจจะปีนไปอยู่ได้ก็ได้ส่วนมากมันจะออกอยู่ล่างอยู่นั่นแหละมันมีสองคู่นั่นนี่
สามหนึ่งกับสามหกใช่ไหมพ่อ
อืม
เอาพ่อยกให้ เอฟ ซี เนี่ยจะแม่นบ่นี่แบบนี้
เออ
เออเอาคันมันเออคันผู้ใดเขียนงามก็เขียนเอางามนี่ละ
อย่างที่นะชัดเจน
เออ นี่
อืมมันก็ต้องค่อย
ชัด
เศร้าได้หยีตาแล้วบัด
เข้าสเปก อืมเอาเบิ่งเอาหลายๆคนเบิ่งเบิดกูคนก็ได้โชคดีเบิดเดี๋ยวจะ
พันสามมาเมดเมี่ยง
เออ
เมดเท่านั้น
ว่าคนเรียกนี่จังไดมันก็เป็นเรื่องที่อยู่เลยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใจสูง เดี๋ยวพ่อใจเย็น
เฮาเฮาจะไปทะลุทะลวงมันนั่น
เอาแคปไว้นะครับ
เอาเอาเรียกผู้อื่นนี่มันบ่มันบ่เข้าบ่ถือหรอกเคยเอามาใช้แล้วมันบ่เข้า
อืม ครับ
บางนึงนี่เขาว่าเรียกเก้ากับเรียกสี่นั่นผู้หนึ่งว่าสี่กับแปดบ่จับใส่ดอกบ่มัก
เป็นแนวทางนะครับ
<laughs> บ่มัก
เอาแยกมาเนี่ยพ่อ
แยกไปทางผีน้ำพ่อเออถ้าแยกมาอีกพ่อ
มันสูงพอดีพ่อเอาลงอีก
แยกมาอีกพ่อหลายกล้องทางผีจ้าโอเค
เออนั่นละ
เห็นบ่พ่อ
เห็น
ช่วงนี้มันบ่ได้ไปทางไหนดอกมันสิอยู่รอนี่ละ
ยับมาผีอีก
เห็นด้วย
อืมช่วงนี้ช่วงนี้มันสิอยู่อยู่รอนี่มายามใดก็เห็นพอหน้านี้มันเรียกเฮ็ดแล้ว
บ่อยู่เฮียนซุมื้ออยู่แม่นบ่
อยู่นี่คู่มื้อเดี๋ยวนี้เพราะว่าช่วงนี้
ได้เวลาเก็งเลขเพราะว่า
ค่ะ
ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดดอกเฮ็ดแล้วจะมาแรงจังซี่นะยามยามเบิ่งข่าวก็เขียนเล่นไปนำจังซี่นะแต่ว่าเฮ็ดไว้คู่มื้อนี่เฮ็ดเรียกออกว่าแล้วสิเอาแต่ตัวบนมาไว้ซะก่อนเบิ่งเอาแต่เลขบนตัวตัวมันอยู่ท้ายหมู่
เมื่อวานเมื่อกี้เขาถูกกันหลายบอกว่า
แล้วก็ โอ้ยถือหลายยังจ่ายเงินกันบ่ได้เบิดอยู่เจ้า
เฮ้
บุ้ย
ยัง
ว่าจังไดกว่าอีพ่อ
ยังจ่ายเงินกัน
ก็ถูกหลาย
เขาถือเจ้ามือว่าถือพวกนั้นถือว่าถือเขาอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาท
โอ้
จ่ายเงินยังบ่ทันแล้วอยู่บ่
แต่ว่าว่าคุณมาขายเลขมันก็ดันเฮาอยู่ดิมันมาเลขมาเจ็ดกับสี่
อืมสามศูนย์
เมื่อนั้น เพราะว่ามันก็เป็นลักษณะนี้บอกมันอยู่เด้มึงเลขมึงเอามาใช้เลขกูไม่ซื้อรถตัว
ตัวไทยกว่าอีพ่องวดนี้นะ
สามศูนย์กับสามหนึ่ง
บนเนื้อล่างพ่อ
มันจะเป็นเลขล่างเนี่ยเพราะว่ามันเคยมาเป็นเลขล่างงวดงวดที่วันมาที่กับแปดมันเป็นเลขบนอยู่ดิมันปีนออกไปอยู่ดิ
ครับงวดนี้สิเปลี่ยนบ่พ่อ
คิดว่ามันก็จะบ่เป็นทรงเก่ามันอยู่เฮ้อคันมันบ่เบิ่นมานี่ มันบ่มีสิทธิ์ที่ลงไปอยู่เทิงดอกเนาะ
ครับ
เลขมันออกตัวเดียวกับบนล่างมันก็เป็นไปได้วัด เพราะเลขนี้หาเลขนึงนี่คือว่าเลขจะได้ก็เป็นหาแน่ๆว่า ฝันเห็นอย่างน้อยอยู่หายากกว่าน่ะ
อืม
แต่มีน้อยว่าทุกฟังว่า
ครับ
เด็กน้อยพวกนุ่งสูงนุ่งเสียได้เรียนอ้อมอยู่รถที่เหยียบอยู่ดิแต่รถทั้งหลายอยู่หายาก
อืม
มันออกหาย
อืมบัดงวดนี้มันสิออกหยังพ่อล่าง
คิดว่ามันสิออกสามหนึ่งว้าวจังได้
สามหนึ่งกับหยังพ่อ
สามหนึ่งกับสามศูนย์เท่านี้แหละสื่อซ้ำนี่ละใช่ไหมอืมเดี๋ยวจงค่อยเกินๆมามือมันบ่เปลี่ยนแปลงหรอกจังไดมันก็สิซื้อตัวนี้คือเขาแหละเพราะว่าเฮาเฮาจ้องมันมาแต่หลายเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดไว้อยู่ตรงเงี้ยคือกัน นี่มาแรงบ่มีเวียกก็เขียนหนังสือเล่นอยู่นี่แหละพอได้เบิ่ง พอบ่นั่นปานใด มาสองสามมื้อมาหมู่มาหาคือเขาแหละเขาก็จะเรียนมาหา
พ่อ
เดี๋ยวเรียกสามนี่มันมาอยู่แล้วล่ะเขาจะบ่ต้องห่วงแต่ว่าเรียกมันสิหนีจากนี้ไปได้
สวัสดีจ้ายังพ่อ
อืม คิดว่าเรียกมันสิเป็นเลขสามนั่นแหละมันบ่หนีจากนี้นี่หรอก
อันนั้นพ่อจือเสีย
โอ้ยมาทวงว่าหำหมุน
<laughs>
พอเคยเห็นคนผิดเดียวว่าเรียกให้เรียกได้แล้วงวด
โอ้
งวดก้อนได้ตัวใดล่ะพ่อ
โอ้ยงวดก่อนก็เน้นเนี่ยให้ตัวเดียวหาวงกลมให้พร้อมนั่นตัว เน้นแค่หาเด้อเรียกบ่ได้บ่มีหานี่มันคือบ่ได้กินด้วย มาก่อนหมู่ได้ก่อนหมู่ก็บอกกันนี่
โอ
ครับ
้
งวดนี้ล่ะพ่อ
มางวดนี้ก็สิเน้นได้เลขสามมือก็เรียก ผู้ใดที่ฝันว่านี่ก็ช่าง คันมั่นใจนี่ว่าเจ้าของฝันดีเอาไปใช้ถือรถนี่